เปลี่ยนอยู่ โอ้ยิรินอนอยู่พี่น้องเอ้ย อืมฉันว่าฝนตกฟ้าลง เอาป้าเอา นี่ได้ได้นี่ ทางนั้นบ่ป้าจะไป ไป โอ้โต พี่ โอ้ยลำบากน้ำผลเนาะ
เออ แม่บ่ไปมาบ่
เอา ชึกอันสีลมนี่จักนี่ จักเงินยังไม่ยา เปียกบ่แล้วจ้ะ
เปียกได้เลยยามฝุ่นเนาะ
<laughs> เออ ต้นต้นหนึ่ง น้ำลาวหั่นแหละ
ได้ก็ไปเขียนใส่หัวใหญ่บอกเขา
อืม
อ้าวครับแม่ใช้โอตัวบ่เอามาเอาไว้โอตัว บัดนี้ลงมาแล้วบัดป้าป้าสิได้ อ้าวอ้าว ทุกประสาท แล้วมันมีสูงอะไร
ไอ้บาปนี่นาง
มีเครื่องไทยป่ะ อืม เงินแสนหนึ่ง อืม
มีเด้อ เจ็บบ่ได้ไข่บ่มีเด้อ
อืม อืมสาธุ
อยากลงทางแต่ลงลงชา
อืม เอา <coughs> พี่น้องเอ้ย กะทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว และต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีสวัสดีเบิดสุขุสุคนเนาะ เปิดภาพออกมากับพ่อกับบรรยากาศฝนตกฝนลิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนดินทางเมือกทางเปื้อนเบิด บ่ได้คิดสภาพทางพี่น้องเอ้ยบ่เป็นตาเอา รถจักรนี่ไปเกือบสิบ่รอดพี่น้องเอ้ยเลยผู้ อันรูปอ่าบอดเตียงนั่งเฮือนสาวเงินก็ได้พี่น้องผู้นะ น้ำเป็นคลองมาเลยเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย อ้าวมื้อนี้ก็ ยังอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนอยู่ซานของสาวเงินเองเนาะ น้ำไหลมาพี่น้องเอ้ยโอ้นี่แต่น้ำแต่ไหนเนาะ ฝนตกฟ้าลงพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้เฮาก็สิไปโมเนาะโมบุญ โมบุญอันทาง เฮือนพ่อเฒ่าเฮือนพ่อตาของบ่าวดีบ่าวเซียงและลุงเฮิมเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อ แฮม สามค่ำเนาะก็เป็นมื้อตั้งกองบุญของเพิ่นตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงปลายแหละหกโมงเช้าเงินตื่นมา กึ่มผ้ากึ่มพลพี่น้องเอ้ยไฟใส่ก็ยากลำบากขนาดเนาะ อ่า ฝนตกก็ต้องได้แข่งพี่น้องเห็นได้จ้ะ เพราะว่าปกติสาวเงินก็ต้องได้ไปห้านอยู่แล้วเนาะตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสาวเงินก็สิไป โมแล้วก็ไปเบิ่งจักได้จักหน่อยแล้วก็สิไปหาน้องบิวดี้คือเก่าพี่น้องเอ้ยตอนแรกว่าสิไป ยามกลางเว้นภาษาเงินก็ บ่มีค่อยมีเวลาเนี่ยก็อยากไปหาน้องบิวตี้แน่หั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดสิกลับมาตอนแรกเนาะ สิมาตอนแรกกะมันค่ำเลยสาวเงินมานะหกโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงแลงค่ำมืดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เฮาก็มันฝนตกฟ้าลงสิแหละถ้าว่าฝนบ่รินก็ไปง่ายอยู่ทางก็ได้เฮือนก็บ่ได้ไกลปานใดดอกเนาะ ฝนก็รินเบิดมื้อเบิดคืนตั้งแต่เมื่อวานเมื่อซืนนี่แหละ สองสามมื้อแล้วฝนก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเตรียมของไปโม่ไปทาน้ำลาวก่อนพี่น้องเอ้ยก็ได้ อ่า ซองอันนั่นพี่นางเมียให้แน่ซอง อ่าบัตรข่าวบุญพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิเฮ็ดต้นน้ำลาวต้นหนึงแล้วก็เอาเอามอนเนาะบ้านเฮาเอามอนแล้วก็ อ่าไปโม่ไปทาน้ำลาวเนาะพี่น้องเอ้ยก็เป็น พี่น้องเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยทาง อ่าพ่อพี่นางมีเนาะพ่อ พ่อของอ่าสาวบุญมีหรือว่าของเมียไอ้ลีนี่ เป็นพี่น้องกันกับ ทางพ่อสาวเงิน และบัดนี้ทางไอ้ลีก็เป็นพี่น้องกันเนาะแม่ของไอ้ลีแม่ของไอ้เตียงก็เป็นพี่น้องกันกับสาวเงินอีกเนาะพี่น้องหรือว่าเป็นดองกันเนาะ ขอให้พี่น้องกันซึ่งก็เป็นพี่น้องกันเฮาก็ไป โมไปทานก่อนในมื้อนั้นมื้อที่เราเสียชีวิตน่ะสาวเงินไปบ่ไล่มีไถ่พอก็ไม่ค้ำไปพี่น้องเอ้ย ไปบ่ไล่เนื่องจากเฮาเป็นพยาธิพะเยาไปได้เมื่อยวินหัวเจ็บหัวปวดหัวพี่น้องเอ้ย สาวเงินผันทางกายอ่อนแอแต่ไหลมาแล้วหั่นน่ะก็ไปมันก็เมื่อยเนาะสาวเงินบ่ได้ค่อยไปเพื่อนดีพี่ตายพี่น้องเอ้ย ไปโอเคเนาะ ว่าหลายพี่น้องมื้อนี้ก็เอ้ยดีเนาะน้องดีสิไปนำพี่น้องเอ้ย สิไปนำไปอ่าขี่รถจักรมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปแหละเพิ่นสิไปลงอยู่ห้านแหละ ไป ห้องเรียนนำน้องบิวรี่เพิ่นว่า ไปพี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่องไปโม่ก่อนเนาะสิไป อ่าทั้งคนอื่นเนาะทั้ง หลายคนเนี่ยทั้งคนอื่นทั้ง พวกชาวทงชาวทองเนาะทั้งแม่อ้วน ทั้งป้าจอยนี่ก็น่าสิไปพุ่นแหละ สิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นแหละชาสาวเงินคิดว่าเนาะแต่ว่าสาวเงินสิไปก่อนหมู่บ่ฮู้สิมีไผแน่ไปเบิ่งไปชมนำกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเฮาก็ อ่า สิมามัดหมอนก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย คนอื่นเขาก็สิมามัดต้นเนาะเลยเฮ็ดต้นน้ำลาวแล้วก็อันนี้สิเป็นขนมเนาะซื้อมาทางน้องวิวดีเนี่ยสี่ซบเนาะ สามสี่ซบพี่น้องเอ้ยต้มขนมเนาะ สิไปโม่ไปทาน้ำลาว ขนมแล้วก็นี่ดอกไม้สิมามัด พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นข้าวสารเนาะข้าวสารแต่ส่วนหลายเพิ่นเป็นโม่เพิ่นสิใส่ขันแต่ว่าใส่ขันน่ะมันยากแต่ว่ามันมีรถจักรไปซื้อ ก็บ่ได้ถือธงถือแพแต่ก็บ่ได้นุ่งสิ้นพร้อมพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าฝนตกแฮงเฮาก็นุ่งไปนุ่งสิ้นไปขับรถไปมันก็ค่อนข้างที่จะยากเนาะก็ต้อง ขอกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องหลายคนดูที่ว่าไปงานบุญก็เฮาบ่ได้ลงวัดลงหยังเพราะบ่ใดเฮาก็บ่ได้นุ่งสิ้นก็บ่เป็นหยังเนาะโดยแล้วก็สิไปหาน้องวิวลี่เลยนั่นแหละสิไปหมู่เลย อ่าโดย อันนี้ข้าวสาร แล้วก็ใส่นี่ก็มีดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งเนาะพี่น้องเลย ไปใส่น้ำข้าวสารนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้สองเงินสิมามัด ลืมเอาเทียนออกมาได้คู่หนึ่งสิมามัดใส่นี่เนาะ เห็ดต้นน้ำลาวพี่น้องสิมามัดใส่นี่ก็เทียนคู่หนึ่ง มามัดใส่ต้นพี่น้อง ขอเอาผายกันเด้อเนาะ จะเป็นอะไรเลยค่ะ นี่เอาผาย ผายมามัดพี่น้อง สิเอาผายมามัดอ่าเทียน เนาะ มามัดผึ่งมัดเทียนเทียนผึ่งพี่น้องเลย อันนี้ก็อยู่นอกเพื่อนสาวเงินเองเนาะ มามัดมัดใส่ต้นนี่พี่น้องเฮ็ดใส่ปลายแหลมนี่เนาะปลายแหลมตัวกลางต้น ไปก็กินยังไม่ได้น้ำมูแหละพี่น้องเลยกับสาวเงินกับมันบ่ค่อยแข็งแรงเนาะไปก็ซอกมือหมูเล็กหน่อยก็สิไปห้าน ไปก็เฮ็ดหยังบ่ได้น้ำมูแล้วก็กินหยังก็บ่ได้น้ำมู นะพี่น้องเรียบร้อยเนาะ อ่ามัดใช้แล้วพี่น้องดอกไม้เทียนเนาะ ไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งเนาะ เป็นต้นต้นหนึ่งเด้อเห็ดน้ำลาวพี่น้อง วันนี้สองกิมัดเซมอนพร้อมนะบัดนี้ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาอ่าเทียนคู่หนึ่งพอดีมัดสามอย่างเนาะแล้วก็มัดเซมอน แล้วก็มีมอนหน่วยหนึ่งแล้วก็มีตัวนมสามสี่ซบพี่น้องมีต้นเนาะขอตรงขอซานและไปมุ่งไปทานลาวกับบ่มีอย่างไร ไปเดี๋ยวสิเข้าไปเอานั่นก่อนพี่น้อง เข้าไปเอาเทียนอีกคู่หนึ่งก่อน อ่ะพี่น้องได้เทียนมาแล้วคู่หนึ่งเฮาก็สิ มามัดหมอนบาดทีนี้ เบิ่งก่อนเบิ่งขายก่อน อ่ะสาวมันก็สิมามัด ดอกไม้กับเทียนเนาะใส่หมอนก่อนพี่น้องเลย ฮีดบ้านอื่นบ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะแต่ว่าฮีดบ้านเฮาเพิ่นเคยเฮ็ดแบบนี้ก็แล้วแต่ผู้มีหมอนก็เอาหมอนพี่น้องเลย มีข้าวต้มขนมเนาะเฮ็ดต้นเฮ็ดกันนำผู้บ้านใกล้เฮือนเคียงก็ได้แต่ก็ อันซื้อข้าวต้มขนมหรือว่าในตะวอกตะเวนหรือว่า เป็นน้ำเป็นในเนาะเป็น หลายๆอย่างพี่น้องเลย มันก็ เป็นน้ำเป็นน้ำบงน้ำหวานอีหยังก็ได้แล้วแต่เนาะที่ว่าสิช่วยกันเนาะ แต่ว่าสาวเงินก็อันเฮาก็บ่มีพอง่ายๆก็ได้ พอได้แต่ส่ำนี้เนาะผู้ใดมีก็ ว่านี่ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเฮาก็สิมามัด มามัดน้อยเดียวนี่ก็พอได้เนาะ เราก็สิมามัด อืมบ้านเฮาก็เคยมัดในนี่เลยบ้านอื่นบ่ฮู้ว่ามัดคือกันหรือบ่เนาะบ้านเฮาเคยมัดอ่า ก็ประมาณนี้มัดหมอนมัดหยังเนาะไป โมไปทานเนาะก็แล้วแต่พี่น้อง แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมัดหมอนพี่น้อง อ่าวันนี้เราก็ไปส่งข้าวสารเนาะได้สามสี่อย่างนี่แหละ ไปกินทงกินทานน้ำเหล้าก็ได้ฮะ แล้วมันก็สิใส่อันนี้ที่นางนี่ใส่อันอ่าเอาซองเอาหยังมาให้เปื้อนได้เด้นี่ เราก็สิใส่เงินก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้มีดวงมีลายดอกเนาะใส่แสนกีบพี่น้องเอ้ย อ่า เอาเงินกระทรวงนี่ไปหาหมอเรื่อยบ่ค่อยมีเงินพี่น้องเอ้ย เราก็ใส่ลงไปเนาะ อ่าบ่ฮู้ ไปส่งเวลาใดก็ได้มั้งอันนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เอาถิ่มก่อน อืม แล้วเราก็ใส่ลงไปในอันนี้อีกพี่น้อง ใส่ลงไปในอันเขานี่พี่น้อง ในข้าวสารนี่เนาะ ไม่ ป้าพี่น้องเอ้ยพร้อมเดินทางบาดนี้ฝนตกฟ้าลงอยู่ น้องดีก็สิไปนำว่าจ้ะ พร้อมเดินทางจะสิเอาหยังมาใส่พร้อมกันพร้อมนี่สิเดินทางก็ได้ ขี่รถจักรคันดำนั่นก็ไปพี่น้อง ก็จะเอาหยังไปต้นไปนี่แหละเครื่องเดินทางเขาก็ได้พี่น้องเลย ผ้ายาง ผ้ายางหุ้มไปเลยพี่น้องเลย แล้วสิเฮ็ดจังไดเนาะมีรถน้อยพี่น้องเลย อ่ะโอเคเนาะเพื่อนพี่น้องไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนบุญเลยว่าเพิ่นสิ เป็นจังไดเนาะ ช่วงนี้ก็โอ้ยลำบากลำบนพี่น้องเลย ไปเนาะไปพ้อกันเลยพี่น้องเลยอยู่เฮือนบุญเด้อพ่อพี่น้องเลย อ่ายามเช้าๆเนาะ โอเคพ่อพี่น้องเลยทางกับเพื่อนแค่เพื่อนว่าเนาะรถจักรมอเตอร์ไซค์เฮานี่แหละ อันนี้ดำๆทางไอ้ข้ามเพิ่นให้ทานเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย นี่แหละต้มขนมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยพร้อมลุยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ปะต้นเฮาก็ใส่นี่มอนก็ใส่นี่จักเปียกบ่เปียกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮือนเราบ่ไกล เหนือวัดขึ้นไปนี่น้อยนึงเนาะเฮือนน้องดีก็อยู่นี่พี่น้องแคมวัดแปะเลยนี่เอาน้องดีก็ ขึ้นไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ทงหืดทงยาพี่น้องเอ้ยไปเอายาต่อยาสองน้ำเชื่อได้นี่ สายสักบงสากแบตเนาะแล้วก็กระเป๋าเงินพี่น้องกระเป๋าเงินนี่ใส่นี่ยันเปียกอืม ไปบาทนี่ แล้วก็ ข้าวสารอืมข้าวสารห่อเช็ดเด้นใส่นี่บ่ มันสิบ่เปียกบ่เดี๋ยวแป๊บหนึงขอดไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอดไม้ยักไม้เนาะเงินใส่นี่ใส่ช่องนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ไป โอ้ พร้อมลุยพร้อมลุยโอ้ อันนี้ก็ได้ ผ่าตรงผ่าตังเฮาเมียนคุ้มโตอันนี้โหจ้อนแกงจ้อนขาไว้เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยโห ไปเนาะพร้อมลุย พี่น้องเอ้ยสิเอาไปทั้งเกินบุญเนาะ ไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันสิเป็นจังใดแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ย รถมอเตอร์ไซค์เฮานี่แหละฝนตกฟ้าลง ไปไปสู่น้องดีแต่ไปเลยบัดที่นี่ น้องดีว่าสิไปโรงเรียนกับน้องบิวพี่น้องเอ้ยโรงเรียนบนผ่านทางเดียวกัน ไปผู้ฝนตกฟ้าลงมาโตพี่น้องเอ้ย โอ้โพดโพฝนบ่หยุดบ่หย่อนจากดีได้เจ็ดโมงปลายได้ตอนนี้ก็ได้ ปกติสั่งขึ้นไปเนี่ยบ่ได้ฮอดเจ็ดโมงปลายไปห้านประมาณหกโมงครึ่งเนาะหกโมงปลายบางเทื่อก็กำลังสิเข้าเจ็ดโมงสินะ ป้าเพื่อนพี่น้องเป็นจังใดเนาะเฮือนบุญโอ้อีโตนเพิ่นเด้จักเพิ่นเช็ดแนวใดอยู่ตอนนี้เนาะ ลำบากลำบนไปพี่ประสงค์ประชาเก็บดูเก็บเดี่ยวอีกยังคูยาชาขึ้นไปก็ลำบากเลยพี่น้องไอ้แนวนี้ ไปเบิ่งไปส้มกันเลยเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยฮอดไปที่เรียบร้อยแล้วเอาเข้าไปกันเลยเนาะบัดนี้ จอดไว้ให้แหละรถก็ได้ ไป เบิ่งทางในครัวก่อนเฮ็ดหยังเงียบอยู่ ชุบชุบ อึบอ้าเตอโหทางนี้ลอกหุงบลับบลับอยู่ อืมป้าคนสวยก็มาพี่อันนี้
ขาดบ่ได้แล้ว
อ๋อเตอโห สบายลำบากเนาะ คนนี่ได้ อืมตุ๊ก ใช่นะ เจ้าของเราอยู่ทางใดในเพิ่นบ่ อ๋อโตโหพี่น้องไอ้บลับบลับอยู่ในครัวโห ข้าวเอาหมูก่อนพี่น้องเอ้ย โห ใช่ละ โอ้พี่น้องเอ้ย อืมฮึหาเสือหาหยังอีเปลี่ยนอยู่ โอ้ยิรินอนอยู่พี่น้องเอ้ย อืมฮึฉันว่าฝนตกฟ้าลง เอาป้าเอา นี่เลยได้นี่
ไปทางนั้น
ทางนั้นบ่ป้าจะไป ไป โอ้โต พี่ โอ้ยลำบากน้ำผลเนาะ
ไปมา
เอา ชึบอันสีลมนี่จักนี่ จักเงินยังไม่ยา เปียกบ่แล้วจ้ะ
เปียกได้เหยย่ามฝุ่นเนาะ
เออ ต้นต้นหนึงน้ำลาวหั่นแหละ
ได้กับไปเขียนใส่หัวใหญ่บอกเขา
อืม
อ้าวครับ บัดนี้ลงมาแล้วบัดป้าป้าสิได้ อ้าว
ไอ้บาปนี่นาง
มีเครื่องไทยบ่ อืม เงินแสนหนึ่ง อืม อืมสาธุ อืม ไปพี่น้องเลย
แค่คนมาหนาวที่นาง
เจ้าดอกพลเนาะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเลย ไปไปนี่อยู่ดีนอนพี่บ่อยู่ดีนะดูหามาเช้านี้บ่ อืม พี่น้องเอ้ยกู อ้าตกปวดว่าทาง แม่ครัวเฮาบุ่นบุ่นอยู่ โถ่แม่ครัว อ้าวโธ่ดีแต่ว่ามีเกาะกระเถิบหมอกพี่น้องเลย ใช่พอกัน <laughs> สบายดีเด้อเลย ยินดีเอ้ย ยินดี เอ้ยคืออยู่มืดแท้วะ คืออยู่มืดแต่ว่าโอ้ยกล่องของเอาบ่เห็น ตาเอ๋ ตาเอ๋ อืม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 
ยากได้หากระตุกกันเนาะ
ยังอ๋อยังอ๋อยังเล่าบัน
หลดตึกลูกว่าบ่ได้ใช่ แล้วอย่างนี้
อื อืม
มึงหาคันบ่ลูก
ใส่ป้าไปอยู่นั่นป่ะ ไปอยู่น้ำนางเจนนี่ป่ะ ไปบ่
ยังท้องบ่ อ๋อท้องมันใหญ่
เว้ย
พอเบิ่ง
ขอเบิ่งที่แม่
โตเด่นนะนะ
เฮ้ย ป้าไปอยู่น้ำเจนนี่ป้า
จะเอาอะไรมันจะเก่ง
ว้าย
จะอะไรมือมันจะเก่ง
ใส่
แก้มมันอยู่ใส่
อยู่นี่เอ้ยใช่ใช่ใช่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เจ้าอี เจ้าอี เอ้ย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  อยู่นี่ ใส่ ใส่ อุ้ย เออยิ้มน้ำกันดีกว่า <laughs> ยิ้มน้ำกันดีกว่า ตอนไงอันนั้นเนาะตอนเพศนี่เศร้าแนงไข่ผลกะ
วายไปไหน
อืมเจ้าโอ้ อ่าตัวเห็ดตะปอดอยู่ได้ <laughs> เห็ดตะปอดอยู่ได้ เถาคนโทพี่น้อง เซลเซลอยู่ หายังละบัดนี้
หลานน้อยมาบ่อย หลานน้อยมาบอกกินเนี่ย ไปปิว ไปโรงเรียน คุณบ้านเราคุณ
ใช่ ก็เต็มบ่ บ่ยีริบ่
พันประตู พันประตู
ใช่จ้าดูจ้าดูจ้าดู ฮึบฮึบ โอ้ย เอ้ย เห็นหน้าแพ้แว่
กินแล้วเก็บบ่เป็น
โย หน้าโตขึ้นใหญ่ทวารโทรศัพท์ เบิ่งก็จริงอะอื้อ โย ป้าไปอยู่น้ำน้องเจนี่ป่ะไอ้บิวไปโรงเรียนบ่ไปโทรถามแม่ไหม
ไม่บอก ไหม
เอาแม่
ผ่านมาเจ็กกล้วยอะ เจ็กกล้วยเป็นปีเงินอะเพลง กล้วยเก้า กล้วยอะแม่ว่าว่าอีกอันยังเตี้ยอันนั้นมันตกหน้าต่างไหม
กินข้าวกินน้
กันไปทันมา เตี้ยนะ
ำบายุมาป้ายเด้อบัดนี้เด้อ
บีกันบีนะ
เย้ย
เงินยาวนะ ไปชุบเขาแน่เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ตู้เย็นเนี่ย
อืม แซ่บบ่ลูก จะเมื่อกันเด้อบัดนี้เด้อ บ๊ายบาย
บ่ได้แม่ บ่ ใจร้าย มากับบริกินข้าวจ้าข้าวบ่ได้
บ๊ายบาย
เฮ้ย มาให้ตู้กินได้ไหม ข้าวจ้า
มากันเด้อ
ไม่ได้บอกบอก
บ่เจ้าหุงข้าวมาให้ข่อยแม่เหรอเจ้าหุงข้าวมาให้ข่อยแม่ ให้เมื่อเด้อพ่อวันนี้ ไปกันเด้อ บ๊ายบายโอเค เอาก่อนโอ้ยสบายดีเด้อ โอ้ย
เด้ออย่าลืมเด้อ
โอ้ยอันนี้แรกก็ยังเมื่อกินกับข้าวเจ้าค่อย